เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนพระราชประวัติ สมเด็จเจ้าฟ้าแห่งสยาม ผู้มีเชื้อสายเจ้าจากนครเวียงจันทร์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี หนึ่งในสองพระมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง วันนี้ทางช่อง Kana Lab จะขอมาเล่าถึงเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี เพราะเรื่องราวของพระองค์มีความน่าสนใจอยู่หลายอย่าง เริ่มแรก พระมารดาของเจ้าฟ้ากุณฑลนั้น ท่านเป็นถึงเจ้าหญิงจากนครเวียงจันทร์ ชื่อเจ้าหญิงทองสุข เป็นพระธิดาของพระเจ้าอินทวงศ์ และต่อมาเจ้าหญิงทองสุขได้เข้ามาเป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่ง จนในเวลาต่อมาเจ้าจอมทองสุขจึงได้มีพระราชธิดาพระองค์หนึ่ง ซึ่งโดยธรรมดาแล้วเจ้าจอมทองสุขนี้ถือว่าเป็นภรรยาเจ้าแห่งองค์พระมหากษัตริย์ หมายถึงหญิงผู้นั้นเป็นผู้สืบเชื้อสายจากพระราชวงศ์นับตั้งแต่หม่อมเจ้าหญิงขึ้นไป ทั้งชั้นลูกหลวง หลานหลวง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ พระราชโอรสและพระราชธิดาที่ได้ประสูติขึ้นมานั้นจะมีพระฐานะสกุลยศเป็นเจ้าฟ้า แต่จะนับว่าเป็นเจ้าฟ้าชั้นใดก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยแยกย่อยลงไปอีกมาก และต้องขออธิบายเพิ่มเติมว่าหม่อมเจ้าหญิงก็คือตำแหน่งเจ้าหญิง ซึ่งในที่นี้ภรรยาเจ้าจึงหมายรวมถึงเจ้าหญิงจากเมืองประเทศราชที่เข้ามาเป็นข้าบาทบริจาริกา พระภรรยา พระมเหสีเทวี แห่งองค์พระมหากษัตริย์สยาม ซึ่งมีมาจากหลายชาติศาสนา ซึ่งในที่นี้ก็นับรวมถึงเจ้าจอมทองสุข ซึ่งเป็นเจ้าจอมในรัชกาลที่หนึ่งนั้นด้วย ดังนั้นด้วยหลักเกณฑ์ดังนี้แล้ว เมื่อเจ้าจอมทองสุขได้มีพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่หนึ่งแล้ว พระราชธิดาพระองค์นี้จึงต้องมีสกุลยศให้สถาปนาขึ้นเป็นเจ้าฟ้า แต่อาจด้วยสาเหตุขัดข้องหลายอย่าง เมื่อแรกประสูติพระราชธิดาพระองค์นี้ กลับมีสกุลยศเป็นเพียงชั้นพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้า มีพระนามว่าพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าจันทบุรี ซึ่งอาจจะเป็นด้วยเพราะเพิ่งตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ได้ไม่นาน ซึ่งโดยปกติแล้ว พระราชโอรสและพระราชธิดาในชั้นพระองค์เจ้าแห่งองค์พระมหากษัตริย์นั้น จะต้องเป็นสกุลยศของพระราชโอรสและพระราชธิดาที่ประสูติจากพระมารดาซึ่งเป็นหญิงสามัญชน และด้วยความน่าสนใจของเรื่องราวทั้งหมด จากพระเจ้าลูกเธอพระองค์เจ้าจันทบุรี ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีนั้น รวมถึงเรื่องราวในอนาคตที่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี ผู้มีเชื้อสายจากนครเวียงจันทร์ได้เป็นหนึ่งในสองพระมเหสี ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง จึงจะขอนำพระราชประวัติของพระองค์จากหนังสือเรื่องราชสกุลวงศ์มาเล่าไว้ณที่นี้ด้วยสำนวนภาษาเดิมจากเอกสารนั้นดังนี้ ก็พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้มีพระราชธิดาพระองค์หนึ่งมารดาเป็นบุตรีเจ้าเมืองเวียงจันทร์โปรดให้เป็นแต่เพียงพระองค์เจ้าเหมือนกันกับพระราชบุตรและพระราชบุตรีพระองค์อื่นที่ประสูติแต่พระสนม เจ้าจอมมารดาของพระองค์เจ้านั้นสิ้นชีพในปีกุลเบญจศก เมื่อกรมพระราชวังบวรสวรรคตแล้วนั้นพระองค์เจ้านั้นมีพระชนมายุได้ห้าขวบเป็นกำพร้าไม่มีเจ้าจอมมารดา ทรงพระกรุณามากภายหลังล่วงมาปีหนึ่งพระองค์เจ้านั้นตามเสด็จลงไปลอยกระทงวิ่งเล่นตกน้ำหายไปคนทั้งปวงตกใจเที่ยวหาอยู่ครู่หนึ่งจึงพบพระองค์เจ้าไปเกาะทุ่นหยวกหาจมน้ำไม่ผู้พบเชิญเสด็จกลับมาได้จึงทรงพระกรุณาโปรดมากขึ้นมีพระราชโองการดำรัสว่าพระองค์เจ้านี้เจ้าจอมมารดาก็เป็นเจ้าฝ่ายลาวอัยกาธิบดีคือตัวเจ้าเวียงจันทร์ก็ยังอยู่ควรจะให้เลื่อนที่เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า การพิธีโสกันในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่แผ่นดินมาก็ยังหาได้ทำไม่ถ้าถึงคราวโสกันจะได้ทำให้เป็นแบบอย่างในแผ่นดินจึงโปรดพระราชทานพระสุพรรณบัตรให้เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีจนต่อมาเมื่อเจ้าฟ้านั้นมีพระชนมายุครบสิบเอ็ดปีถึงกำหนดที่จะโสกันเมื่อนั้นเจ้าฟ้าพินทวดีที่เป็นผู้ชี้การมาก็สิ้นพระชนไปแล้วถึงเจ็ดปี ถึงกระนั้นแบบแผนตัวอย่างการต่างๆที่เจ้าฟ้าพินทวดีได้ทรงจัดไว้มีผู้ได้เรียนรู้เห็นอยู่เป็นอันมากและได้ดูอย่างการที่ทำแต่ก่อนในพระบวรราชวังสามครั้งนั้นด้วย จึงได้จัดการพระราชพิธีโสกันเป็นการใหญ่เต็มตำราคือตั้งพระราชพิธีบนพระมหาปราสาทคล้ายกับพระราชพิธีตรุษและมีเขาไกลลาดราชวัตรฉัตรทองฉัตรเงินและฉัตรรายทางนั่งกลบาทและการเล่นต่างๆอย่างสูงและแห่มีมยุรฉัตรนางเชิญเครื่องนางสายแห่เครื่องขาวเสด็จมาทรงฟังพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์สามวันแล้วแห่มาเวลาเช้าโสกันในวันที่สี่แล้วเสด็จขึ้นเขาไกลลาดครอบเครื่องต้นแล้วแห่เวียนเขาไกลลาดสามรอบแล้วแห่กลับในเวลาเช้าครั้นเวลาบ่ายแห่เครื่องแดงมาสมโภชวันนั้นแล้วต่อไปอีกสองวันในวันที่เจ็ดจึงแห่พระเกศาไปลอยการเป็นเสร็จโสกันเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี มีข้อมูลอีกตอนหนึ่งที่น่าสนใจ ความว่า และในเวลาต่อมา สมเด็จพระน้องนางเธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี ได้เข้าทำราชการในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง มีพระโอรสสาม พระธิดาหนึ่ง เป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทั้งสี่พระองค์ พระองค์ใหญ่ ประสูติมีพระนามว่าเจ้าฟ้าอาภรณ์ เป็นต้นราชสกุล อาภรณ์กุลณอยุธยา พระองค์ที่สอง ประสูติมีพระนามว่าเจ้าฟ้ามหามาลา เป็นต้นราชสกุล มาลากุลณอยุธยา พระองค์ที่สามประสูติเป็นเจ้าฟ้าหญิง สิ้นพระชนเสียในวันประสูติ และพระองค์ที่สี่คือเจ้าฟ้าปิ๋ว สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าทั้งสามพระองค์นี้ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ก็ทรงมีพระราชดำริไว้ ว่าจะให้ทำการโสกันเต็มตำรา เหมือนพระราชมารดาเช่นเดียวกัน แต่ยังไม่ถึงเวลาโสกัน พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน แล้วพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม จึงได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อไป และในช่วงที่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี ทรงเข้ารับราชการฝ่ายใน เป็นพระมเหสีหนึ่งในสองพระองค์ ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สองนั้น แม้ว่าพระองค์จะทรงมีฐานันดรศักดิ์สูงกว่าสมเด็จพระเจ้าหลานเธอเจ้าฟ้าบุญรอด แต่พระราชสวามีก็ไม่ได้ทรงยกย่องเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี หรือมีการสถาปนาพระยศของพระองค์ให้สูงขึ้นแต่อย่างใดตลอดรัชสมัยนั้น พระองค์มีพระราชโอรสสามพระองค์ และพระราชธิดาหนึ่งพระองค์ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว ซึ่งพระกรณียกิจสำคัญในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีคือ ในคราวที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จขึ้นครองราชสมบัติ ทรงโปรดให้มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบสอง และหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้เสด็จขึ้นพระที่นั่งไพศาลทักษิณ ประทับเหนือพระที่นั่งภัทรบิฐ ข้าราชการฝ่ายในเข้าเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทพร้อมกัน ท้าววรจันทร์กราบบังคมทูลถวาย สิบสอง พระกำนัล และมีพระราชปฏิสันถานแล้ว พอได้เวลาพระฤกษ์เฉลิมพระราชมณเฑียร ในครั้งนั้น เจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี ได้เป็นผู้เชิญเสด็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จขึ้นพระราชมณเฑียรเป็นปฐมฤกษ์ และพระกรณียกิจสำคัญในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีอีกประการหนึ่งคือ พระองค์ทรงยึดมั่นศรัทธาในพระพุทธศาสนาตลอดมา พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พระราชสวามีของพระองค์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระองค์ทรงรับหน้าที่ถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์เป็นงานหลวงมาจนตลอดรัชสมัย ครั้นเมื่อสิ้นรัชกาลที่สองแล้ว ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมา ครั้นนั้น สมเด็จเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี ยังทรงทำหน้าที่เป็นพระมารดาดูแลอบรมพระราชโอรสทั้งสามพระองค์ ด้วยความเข้มแข็ง ทั้งยังทรงถือเป็นธุระในการถวายอาหารบิณฑบาตแก่พระสงฆ์อยู่เป็นเนืองนิด ตามที่สมเด็จพระราชสวามีทรงมอบหมายหน้าที่ไว้แต่เดิมเสมอมา และสุดท้ายนี้ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี สิ้นพระชนม์ลงในรัชสมัยของรัชกาลที่สาม ในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ขอทิ้งท้ายด้วยกลอนเฉลิมพระเกียรติ ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี โดยมีใจความว่า ทำโคมนี้มาไว้ ประจงใจจะเฉลิม พระเกียรติท่านเพิ่มเติม ให้มากกว่าแต่ก่อนมาจะได้คนอย่างท่านก็กันดารเหลือจะหา ความดีเหลือพรรณนา จะว่าย่อพอให้คน ได้ทราบทั่วกันว่า นามเจ้าฟ้าทักกุณฑล ท่านได้ร่วมสุขปน ในรัชกาลที่สองมา อยู่นานการล่วงไป ท่านก็ได้โอรสา สนองราชกิจจา นุกิจเลิศประเสริฐแสน ซึ่งที่มาของกลอนเฉลิมพระเกียรติ ในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีนั้นเนื่องด้วยสาเหตุที่ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้พระราชโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดีพระองค์หนึ่ง คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ ทรงเป็นเจ้านายชั้นสูงศักดิ์ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงเคารพนับถือมาก ด้วยเหตุที่ว่าสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยาบำราบปรปักษ์พระองค์นี้ทรงรับราชการเป็นหลักของแผ่นดินในช่วงต้นของรัชกาลที่ห้า ต่อมาเมื่อมีงานรัชดาภิเษกในรัชกาลที่ห้า ณ พระราชวังบางปะอิน ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการแต่งกลอนจารึก แต่งพระประทีปเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าแผ่นดิน เจ้านาย และบุคคลสำคัญซึ่งในงานครั้งนั้นมีคำกลอนจารึกแต่งพระประทีปเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากุณฑลทิพยวดี โดยเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดี หรือหม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล เมื่อยังเป็นพระมนตรีพจนกิจ โดยมีใจความดังที่กล่าวมาแล้วนั้น นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ